สวัสดีครับ วันนี้ได้พระปิดตากรุวัดคลองขอม มาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่พลาดนะครับที่สอบถามเข้ามาวันนี้ก็มี องค์นี้นะครับองค์ในคลิปเลย เป็นพระที่หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นประธานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวหลวงพ่ออินวัดหัวเขานะครับมาร่วมพุทธาภิเษกด้วยนะครับนี่เป็นพระที่ราคาจับต้องได้นะครับ จัดสร้างประมาณปี 2460 อายุพระนี้ก็ประมาณ105 ปีนะครับเพราะปีนี้ก็ปี 2565 นะครับเนื้อนี่แข็งเลยนะครับ นี่จะเป็นเนื้อผงขาวพุทธคุณ นะครับจะสร้างแบบโบราณนะครับปี 2460 นะครับกดพิมพ์ด้วยมือนะครับนี่รอยนิ้วมือกดลงไปแบบนี้นะครับข้างล่างฐานก็เป็นรอยงัดนะครับองค์นี้สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มาก ไม่แตกหัก นี่ก็หยิบมาลงคลิปให้เพื่อนๆชม ใครสนใจนี่ผมปล่อยเท่ากับองค์เดิมนะครับรุ่นนี้นะครับพระปิดตาปล่อยเท่ากับองค์ที่แล้วนะครับที่ลงไว้นะครับ ราคา450 บาทรวมส่งนะครับตกค่าพระ400ค่าส่ง50 บาทนะครับผม ใครสนใจก็แคปหน้าจอแอด ID Line มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด ID Line ไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ นี่ แต่กูประมาณปี 2524 ประมาณนี้นะครับ2524 2525นะครับตามประวัตินะครับแตกกูจากวัดคลองขอมนะครับแล้วก็มีแตกชำรุดเยอะเหมือนกันนะครับ องค์นี้ได้สวยนะครับได้ผิวเดิมเลยเนื้อเดิมๆเลยเห็นไหมครับ เนื้อนี้ สวยมากนะครับมวลสารแก่งเนื้อแก่งนะครับน่าจะอยู่กุลึกอยู่นะครับนี่คราบดินกรุ เกาะตามเนื้อพระองค์พระนะครับ ดูลักษณะมวลสารตามองค์พระนะครับ เนื้อแก่งเลย450 บาทรวมส่งนี่ก็ ถือว่าราคาเบานะครับถ้าเทียบกับพุทธคุณที่ หลวงปู่ศุขปลุกเสกหลวงพ่อปานปลุกเสกแบบนี้นะครับ แล้วก็อายุพระนี่ก็หลักร้อยปีเลย องค์ในคลิปเลยนะครับ ที่ส่องให้เพื่อนๆชมเลยใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับ นี่ดูลักษณะเนื้อมวลสารแบบนี้ เนื้อสวยเนื้อแก่งนะครับ อยู่ในกูนี่ก็จะถูก น้ำขังบ้างคราบดินกรุเกาะบ้างนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังนะครับเป็นรอยยุบเป็นรอยกดพิมพ์นะครับ ทำแบบเรียบง่ายดีนะครับพระปิดตากรุวัดคลองขอมนะครับกดพิมพ์ด้วยมือแล้วก็เสร็จเลยแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดูลักษณะเนื้อเห็นไหมครับ บางองค์นี้ด้านหลังจะปรากฏรอยนิ้วมือชัดเจนเลยนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยพบนะครับเดี๋ยวจะเห็นลางๆเห็นไหมครับรอยนิ้วมือ ก็จะเห็นลางๆรอยนิ้วมือการกดพิมพ์ บางองค์นี้ ติดชัดเลยรอยนิ้วมือ พระปิดตากรุวัดคลองขอมพุทธคุณ ครอบจักรวาลเลยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีป้องกันภัยแบบนี้เมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายนะครับก็หยิบมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำ พระปิดตากรุวัดคลองขอมนะครับหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆในเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ